ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็น คลิปหาแนวทางเลขช่วงนี้ยังอยู่ใน ชุดเลขล่างอยู่นะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับผมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผม คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel คลิปที่ผ่านมานะครับผมแอดก็พาไป ดูเลขชนเนาะก็เอาเด่นล่างนะครับสูตรที่เข้ามาต่อเนื่อง ก็มาชนกันกับ แต้มรวมสองตัวล่างนะครับแต้มรวมก็เข้าต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ งวดที่ผ่านมาไม่ได้ชนให้ดูนะครับผม มันก็หลายสูตรแต่ก็พยายามคัดพยายามเลือกมาเนาะเพื่อที่คนดูจะได้ไม่ต้องสับสนแล้วก็แนวทางก็ให้มัน ชัดเจนนะครับผมเพื่อจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจเนาะถ้าชอบนะครับผม คลิปนี้เราจะมาเริ่มจากเลข ปักหลัก สิบเออปักหลักหน่วยล่างก่อนนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เอ่อคลิปเมื่อกี้นี้จับคู่กันไว้แล้วเนาะมันเป็นคู่ชุด ของเด่นล่างชนแต้มรวมเนาะมันก็เป็นคู่ชุดไปแล้วแต่ยังเป็นไปกลับอยู่เราไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมาวางไว้ตรงไหน ทีนี้มาดูปักหลักกันบ้างนะครับ หน่วยล่างนะครับแปดสูตรนะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสอง หกหกนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับแอดเอามาให้ดูก่อนว่า จะใช้ชุดนี้นะครับผม คืองวดที่ผ่านมานะครับผมจากแปดสูตรอ่า เข้าไปที่หกสูตรนะหกสูตรก็คือตัวรอง ตัวรองมันเยอะนะครับนี่ชนแปดสูตรคือสามเนี่ยเห็นไหมว่าบางครั้งบางที อ่าชนเด่นมันก็ไม่มาเนาะ มันมาที่ตัวรองแต่ทีนี้ตัวรองมันเยอะ ก็หาตัวมาตัด มันก็ตัดผิดตัวเนาะมีเจ็ดที่มันไม่ติดดับแต่บังเอิญว่า ห้าคือหลักหน่วยล่างนี้มันติดดับแต่มันมานะเป็นดับชนเด่น แต้มนะครับอ่าอันนี้แปดสูตรเนาะ อันนี้หกสูตรใกล้เคียงกับแปดสูตรนะเพราะว่าหกแล้วเจ็ด แปดทีนี้เราจะทำแบบนี้เหมือนกันก็คือ จะยังไม่ใช้เลขดับนะจะยังไม่ใช้เลขดับมาวางแต่จะใช้ ตัวไหนที่มันเด่นก็ให้ให้เขียนว่าเด่นไปแต่ตัวไหนที่มันรอง หมายความว่าที่มันชนใกล้เคียงนะ จะสมมุติว่าเราเอามาวางแปดสูตร ใกล้เคียงแปดก็คือหกเนาะ ตัวไหนชนหกสูตร จะเอาไว้จับคู่หมดเลยนะครับผม เอาแบบนั้นดีกว่าเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันก็จะพลาดตรงนี้ไปเพราะเราไม่ได้จับคู่เพราะเราไปเอา รีบเอาดับมา งวดนี้นะครับจะเอา ที่มันรองจับคู่ด้วยนะครับทีนี้ความหวังก็จะไปอยู่อยู่ที่ แต้มรวมนะครับผมถ้ามันได้เยอะคู่ชุดหลายคู่ชุดก็จะเอาแต้มรวมไปตัด ถ้าดังได้เยอะอยู่นะครับ ก็ค่อยเอาเลขดับมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็จะใช้แบบนี้เลยนะ สูตรที่หนึ่งเข้านะสูตรที่สองหลุดสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเข้าแปดสูตรที่แปดนี้จริงๆแล้ว เขาเดินอยู่นะเขาเดินเข้าแต่มันไปเข้าตัวที่เฝ้าระวังเดี๋ยวแอดจะอธิบายให้ฟังจำสัญลักษณ์ของเขานะ แซด วาย เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะอธิบายให้ฟังว่า มันมีมันมีห้าอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับผมเรามาเริ่มจาก สูตร P นะสูตร พี หนึ่ง เอามาวางก่อน ว่าจะได้ที่ตัวไหนนะครับในงวดนี้เนาะ พี สอง ก็เข้าดีเนาะแต่มันงวดที่แล้วไม่ได้ชนกันจะเอาแต่เฉพาะที่ได้ชนกันงวดงวดที่ ที่แล้วนะครับผมก็คือชุด พี หนึ่ง นี่นะครับผมก็ยังเดินดีนะครับผมยังเดินดีต่อเนื่องอ่า ที่ชนกับเพื่อนแล้วก็เข้าจริงนะครับชนจริงใช้งานจริงแล้วก็ตามที่ขีดเส้นนี่แหละที่ขีดขึ้นไม้ถูกขีดกี่ครั้งนะกี่งวดก็ตามงวด งวดที่ผ่านมานะครับคำนวณได้ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก แปดเนาะ อ่าหลักหน่วยเป็นห้านะครับที่ทำก็มีห้าเข้าไป อ่าในงวดนี้นะครับคำนวณได้เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ดับที่ศูนย์แล้วก็แปดแต่จะพึ่งไปมองมันงวดที่แล้วก็ดับอยู่วันนี้ยังดับอยู่ต่อเนื่องนะครับผมค่อยเอาไปชนเวลามันเยอะหลายคู่จริงๆค่อยเอาไป คัดออกเนาะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเดี๋ยวไม่ยังไม่ได้ดูไอ้ วิธีคำนวณเนาะงวดนี้เพราะว่ามันหลายหลายชุดนะครับผม มันจะช้าเวลานะครับแล้วก็ชุดนี้นะ ซี แอล ก็คือในงวดที่ผ่านมาก็เดินเออไม่เดินนะครับหลุดหลุดหลุดแต่บังเอิญว่า อ่า บางท่านนะครับที่ได้เล่าให้ฟังแหละบางครั้งก็อยากจะตามต่อดูซิว่า เขาจะเดินต่อไหมเพราะว่าบางครั้งบางทีเขาอาจจะไม่หลุดซ้ำนี่นะครับหลุดก็คือหลุดนะครับเข้าก็คือเข้านะของเราก็ไม่ได้โกหกกันเนาะกระดาษก็ยังแผ่นๆเดิม นี่นะครับ งวดที่ผ่านมาได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันขาดไปหนึ่งตัวคือตัวที่ห้า ห้าคือหลักหน่วยเนาะมันไม่มาแต่ถ้าเกิดงวดนี้เราจะไปเพิ่มก็จะเป็นเก้าตรงนี้แต่เราไม่เพิ่มเราก็เอาเหมือนเดิมก่อนนะ อ่าตามที่ขอมานะอยากให้ลงนะครับผมเพราะว่าจะดูว่าแนวทางเขาจะหลุดต่อหรือจะเข้าต่อก็ค่อยเอาไปชนกับเพื่อนเขานะครับชุดนี้ได้อยู่ที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะในงวดใหม่นะงวดที่ผ่านมาหลุดไปแต้มหนึ่งนะครับผม ชุดที่สองอันนี้ก็เข้าต่อเนื่องงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับผม ยังเข้ายาวนะงวดที่ผ่านมาได้สาม ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สองดับที่สี่แล้วก็ศูนย์ก็ดับอยู่เด่นก็เข้านะเข้าที่ห้า หลักหน่วยก็ถูกต้องนะครับงวดนี้ คำนวณได้หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า ดับเจ็ดและก็สามนะ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้านะครับ ชุด ต่อมา นี้นะครับผม เอส เค อ่าอันนี้ก็จะเข้ายาวเหมือนกัน งวดที่ผ่านมา หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม ห้า นะงวดที่ผ่านมาห้าเข้าไปหลักหน่วยดับศูนย์ดับอยู่นะครับ งวดนี้คำนวณได้ สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง ดับหกอ่า ดับหกที่หลักหน่วยนะ สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง นี่คือเลขเด่นนะให้ไปชนกับเพื่อนนะครับผม แล้วก็ ชุดนี้อ่อ อันนี้ม้วนเลยแล้วไม่ได้ลงไม่ได้ลงชุดนี้ชุดนี้อ่า C ดาวดาวนะครับก็เข้าต่อเนื่องงวดที่ผ่านมาได้สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ห้าที่ทำก็เข้าหลักหน่วยนะครับ วันนี้ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะหก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ่าแล้วก็สูตรนี้นะครับ แอล เอ็กซ์ งวดที่ผ่านมาก็เดินนะครับ ได้เจ็ด แปด เก้า สาม สี่ ห้า หกเข้าที่ห้านะครับหลักหน่วยวันนี้นะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดนะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด ถัดมานะครับ เอส เค เอส เค ที นะ ก็เข้าต่อเนื่องงวดที่ผ่านมาเข้าที่ห้าเนาะ เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ ห้า ห้า เข้าหลักหน่วยถูกต้องนะครับงวดนี้ ได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด นี่นะครับอันนี้นะครับที่ เราให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ แซด วาย นะ แซด วาย ก็คือตัวนี้นะครับสุดนี้นี่นะ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ อ่าจริงๆแล้วเขาคำนวณได้แบบนี้นะแบบนี้ ก็คือนี่งวดที่ผ่านมา มันเป็นแบบนี้ ก็คือ สีส้มๆที่แอดบอกว่ายังไม่ทิ้งให้เฝ้าระวังนะที่แอดได้ทำไว้นี่คือเขาเคยมานะ เขาเคยมาแล้วทีนี้เขามาหยุด หลายงวดแล้วที่เขาไม่มาที่แอดเขียนไว้นะ จุดสีน้ำเงินก็คือ คือจุดนี้จุดแถวนี้นะครับจุดสีน้ำเงิน งวดที่จุดครั้งแรกก็คือยี่งวดที่ยี่สิบที่ยังไม่มา แล้วงวดที่ยี่สิบ ยี่สิบเนาะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยังไม่มา แล้วงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ยี่สิบสองนี่เห็นไหมมาเฉยเลยเห็นไหม ถ้าเป็นถ้าดับแอดจะขีดสีชมพูที่แอดไม่ไม่ใช้จะจะเอาเป็นสีชมพูแต่ทีนี้ ถ้าสีส้มนี้ก็คือเฝ้าระวังอย่างที่แอดได้อธิบายเนาะในคลิปก่อนในในสูตรนี้แหละนะครับผม แล้วแอดเห็นว่ามันยี่สิบแล้วเอ๊ะหรือว่ามันจะไม่มาเนาะยี่สิบเอ็ดแล้วหรือว่าจะไม่มาแอดก็เลยตัดห้าออกตัดห้าออก แล้วตัดแปดออกนี่ นะมันก็เลยได้ที่ อ่าที่แอดบอกว่าถ้าศูนย์บวกศูนย์ให้ลดหนึ่งแต้มแอดก็เลยเขียนไปสามด้วยแอดก็เลยเอาสาม สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์นี่ไง นะ สาม สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ มันก็เลยไม่มีห้า แต่ในสูตรเต็มของเขามีห้านะครับผม นี่นะ มันก็เลยทำให้หลุดไปนะครับผมจริงๆแล้วแอดเป็นคนทำหลุด สูตรเขาเดินอยู่นะครับสูตรเขาเดินอยู่ แอดคิดว่ามันจะไม่มาแล้วเพราะมันยี่สิบงวดแล้วนะครับผม อันนี้ก็สิบเจ็ดงวดตรงนี้แล้วสิบแปด สิบเก้าอันนี้ไม่มาสิบเก้าเพราะฉะนั้นนะครับผมจะกลับไปใช้เหมือนเดิมเลยเนาะ เอาที่ คำนวณได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเอาหมดทั้งเจ็ดตัวเลยนะงวดที่ผ่านมาได้ สามเนาะพอสามตรงนี้ศูนย์ถ้าบวกด้วยศูนย์จะจะลดลงมาหนึ่งแต้ม งวดที่ผ่านมามันถ้าเกิดว่าเราใช้หมดก็จะได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ห้าเข้านะ แอดไม่เอาแอดไม่เอาไปชนกับเพื่อนมันก็เลยหลุดนะแต่เขายังเดินอยู่แอดทำหลุดไปวันนี้เอาทั้งหมดนะครับ คำนวณได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเอาทั้งหมดเลยนะครับผม ครบนะครับแปดสูตรนะแปดสูตร ก็ได้เอามาวางไว้เอามาชนกันนะครับผม เอามาชนกัน นี่นะ แปดสูตรเอามาเรียงไว้แล้วนี่เลยครับ ตามนี่เลย พี หนึ่ง ซี แอล อ่า ตามที่ได้ทำก็คือครบทุกสูตรนะแปดสูตร ทั้งหลุดและไม่หลุดนะครับผมตามทำตามคำขอเนาะ อยากจะดูว่าจะเดินต่อเนื่องหรือเปล่านะครับผมนี่แอดจะลงให้แล้วนะ นี่นะครับสีจุดสีแดงๆนี้คือเดินต่อเนื่องนะครับผมแต่สีส้มๆนี้ คืองวดที่ผ่านมาเขาหลุดนะสอง สองสูตรนี้เพราะฉะนั้นงวดนี้ดูจะเป็นยังไงนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมปากกาแถวข้างบนนี้นะครับปากกาสีแดงๆ ปากกาสีแดงๆแทนค่าของหลักหน่วยนะหลักหน่วยล่างจากศูนย์ถึงเก้านะครับปากกาแถวสีน้ำเงินนี้แถวข้างล่างนะครับผมจากศูนย์ถึงเก้านี้นะครับจากแปดสูตรชนที่กี่ตัวชนที่กี่สูตรเอามาไว้ตรงนี้นะครับผมอย่าได้ทำไว้ศูนย์นะชนห้าสูตรนะก็อย่างเช่นอย่างนี้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอามาไว้นี่นะครับหนึ่งชนเจ็ดสูตรสองชนสามสูตรสี่ สี่สูตร ห้าเออ เอาใหม่เอาใหม่นะครับแป๊บนึงโทษทีศูนย์ ห้าสูตรหนึ่ง เจ็ดสูตรสอง สามสูตรสาม สี่สูตรสี่ ห้าสูตรห้า เจ็ดสูตรหก หกสูตรเจ็ด ห้าสูตรแปด หกสูตรเก้า เจ็ดสูตรนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า ใกล้เคียงกับแปดไม่มีสูตรไม่มีชนกันครบแปดนะครับ ก็มีชนแค่ใกล้เคียงก็คือหนึ่ง ชนที่เจ็ดสูตร แล้วก็ห้า ชนที่เจ็ดสูตร แล้วก็เก้านะชนเจ็ดสูตรนะครับผม ส่วนรองนะแอดจะให้รองไปที่ <coughs> โทษทีนะครับเราจะเอาแค่ใกล้เคียงแปด สองแต้มก็คือหกเนาะหก อ่ากับแปด อ่าชนหกนะครับชนหกสูตรก็คือหก เจ็ด แปดส่วนห้านี้มันจะเลยมาเป็นสาม สามแต้ม ถ้าเกิดว่าจะเราจะเอาอีกมันก็จะเยอะเกินไปนะเพราะว่ามันจะมีทั้งศูนย์มีทั้งสี่มีทั้งเจ็ดที่มันชนห้าสูตร ถ้าเขาจะหลุดไปชนที่ห้าสูตรก็ถือซะว่าสูตรมันหลุดเยอะเราก็ต้องยอมรับนะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นการชนกันก็ต้องหาที่มันเด่นแล้วก็ใกล้เคียงเนาะ ให้หกแล้วก็แปดนะครับเป็นตัวรองเนาะเพราะมันใกล้เคียงงวดที่ผ่านมาเขาก็เข้าที่ตัวรองที่หกสูตรนะครับผม เขาก็เข้าที่ตัวหกสูตร ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะนี่ นี่อันนี้ชนแปดสูตรเลยไม่มานะสามอันนี้ห้าเข้าในนี้นะครับนี่หลักหน่วย ห้าชนหกสูตร วันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็เพื่อความไม่ประมาทเนาะก็จะให้เด่นไปที่หนึ่ง ห้า เก้านะครับชนเจ็ดสูตรนะ เด่นหน่วยล่างนะครับที่ หนึ่ง ห้านะครับผม แล้วก็ เก้านะหนึ่ง ห้า เก้า สามตัว รอง หกแล้วก็แปดนะครับ หก แล้วก็แปดนี่นะครับผม ความความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับนะ ที่คิดไว้มีในนี้ไหมนะครับผมชอบที่แอดได้ทำนี้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ชอบก็ยัง มองข้ามผ่านไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามันก็ยัง ยังเพิ่งต้นงวดอยู่เนาะยังมีเวลาให้เราเก็บข้อมูลพิจารณา อีกหลายวันอยู่นะครับผมแต่ถ้าชอบนะครับผม อ่าจริงๆแล้วเลขบางครั้งบางทีเราชอบมันก็ไม่ค่อยมาเนาะ มันไม่ได้ดั่งใจเรามันก็มาตัวที่เราไม่ค่อยชอบ แต่เราก็สังเกตตามแนวทางเอาก็แล้วกัน อ่ามันเดินแบบไหนแอดพยายามย้อนย้ำย้ำให้ดูไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเพื่อจะได้วิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับผมเพราะว่าเราจะได้มองออกว่าสูตรควรไปยังไงอ่าควรทำแบบไหนเนาะเพราะว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้เลขมันเข้านะครับผมการทำหวย อันนี้ที่แอดได้ลงให้ดูเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ว่าจะต้องการแค่ยอดดูยอดวิว แอดต้องการเนาะอยากจะให้ทุกท่านถ้าได้นำไปใช้แล้วเนี่ยก็อยากจะให้ถูกรางวัลนะครับผมนี่คือความคิดจากใจจริงเลยนะครับผม ถ้าแอดได้ทำแล้วถ้าได้นำไปซื้อถ้ามันถูกแอดก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็แอดก็มีกำลังใจคนที่ดูที่ไปซื้อก็มีกำลังใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทำไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆพิจารณาแกะ รายละเอียดให้มันได้มากที่สุดเพื่อ แล้วก็ทำยังไงถ้ามันชนเยอะก็เซฟทำยังไงให้มันได้ลงลดน้อยลงให้ได้ได้น้อยตัวลง ที่มันแม่นๆแล้วเข้าจริงเพื่อจะจะได้ประหยัดเงินเราด้วยในเวลาที่เราไปเล่นเนาะ ครับผม เด่นหน่วยล่างนะครับผมนวดประจำวันที่สามสิบเนาะเดือนสิบสอง หกหก ให้เด่นหน่วยล่างไปที่หนึ่ง ห้าและก็เก้านะครับรองที่หกและก็แปด ดังนี้นะครับผม จะมาหรือไม่มาก็คอยลุ้นกันนะครับอีก วันแหละก็ปลายปีนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าก็จะเป็นคลิป ปักหลักเนาะปักหลักสิบล่างเหมือนกันปักหลักสิบล่างแล้วก็จับคู่ ได้เยอะก็ช่างนะครับผมเราค่อยดูเอาไป ชนกับแต้มรวมก่อน แล้วก็เอาไปชนกับ คู่ชุด เด่นล่างชนแต้มรวม ได้ยังไงถ้ายังเยอะอยู่ก็ค่อยว่าก็ค่อยไปพึ่ง เลขดับ นะครับผม ครับผมขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ